ครับบรรยากาศครับบรรยากาศครับโอ้พี่น้องครับว่าตะบายสาม ครับผม โอ้ สุดยอดเลยครับบ่ายสาม มหกรรมคอนเสิร์ต โสโมทีชีวิตโอเลย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สุดยอดสุดยอด โอ้บ่ายสามพี่น้องมากแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณภาพฝนชลทานครับ ปาดพี่น้อง อ้าว ธรรมนูญ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สบายดี
สบายดีครับ มาตะเคลื่อนหมดเลยครับ
สุดยอด ฮะ
มาตะเคลื่อนเนี่ยมาหอดนี่
ก็บ่เห็นโอ้อ่านไปนอน
ผมอยู่นี่ก็เสียนนท์เนี่ยครับ
อ่านไปนอน
แมนก็มอนนี่
เอาถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ครับ ฝากช่องธรรมนูญเจ้านำเลยนะครับเด้อ
อ้าว ธรรมนูญซาว
แมนครับ
สุดยอดเลย
น้องไส้พี่การไส้นี่แหละครับ
ครับว้าวสุดยอด
สวัสดีครับ
ครับครับครับ ปาดพี่น้องมาเซเว่นครับพี่น้องพุ่น สวัสดีครับ ปาดมาเซเว่นขนาดเลย คือพากันมาเซเว่นแท้
ข่อยมาแต่เมื่อคืน
พ่อ พูดอ่ะ พูดอ่ะป้า
ย่านบ่มีหม่องนั่ง
ดีแต่ว่าฝนบ่มีเนาะ โอ้เหลือเสืออยู่ดิเหลือเสืออยู่ ป้า พระเจ้าจะเบิ่งว่องไหนนี่
ว่องเหมือนเบิ่งเหมือนทุกวง
เบิ่งสุวงเนาะ
จ้ะ
สุดยอดเลย สุดยอดครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ สุดยอดสุดยอด สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะคุณกานต์ชัย
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
จำกันได้เปล่า
อยู่ไสเหรอ
อ๋อ ไปที่แถวนี่ไง แถวอะไรนะกิฟต้า
โอกิซ่ารังสิตอ๋อ
ใช่ ถูกหวยบ้างไหมอ่ะ อุ้ยตอนถูกหวยดีใจมากเลยอ่ะ
วันนี้แหละ วันนี้เราจะถูกอีก
18นะ18นะ
ฮะ
18วันเกิดอายุอุ๋งอิงอะ
บอกไม่ถึงไม่ใช่
นะแต่ไม่ยอมบอกเลยนะ
โอ้ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปครับผมแม่สวัสดีครับ
พ่อกันชัย
ครับผม โอ้คือแดดจ้ะ ท่านขายตัวอยู่พี่น้อง โอ้ฮอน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  ใครแต่ฝนบ่ตกเนาะ ภาวนาอย่าให้มันตกเด้อมื้อนี้เด้อ มันตกละสองมื้อมื้อนี้อย่าตก ขายดีๆเด้อมื้อนี้เด้อ
จ้า
ภาวนาอย่าให้ฝนตก
บ่ตกดอกจ้า
เนาะบ่ตกสัตว์ตกมันตกล่ะ
มันตกแล้วล่ะ
พี่น้องครับบรรยากาศครับ ห้ามให้นำหนึ่งขึ้นไปในรอบแรก โอ้ลอตเตอรี่ก็ขายดีว่าสั่น543มีบ่543เอามา
โอ้ดวงดีเลย
นะว่าการ
มาก็ได้พ่อกันรวด
543
420เนาะ
543
420ว่าเนี่ย
มีแต่คนได้แต่บัดนี้บ่ทันได้น้ำหมู่ได้บัดนี้
อันนี้จักบาทนี่ อันนี้ดิ
210 บาท
เอาไปขาย200บ่
ผมต่อ200บ่ได้วะ
รถขอยมันหาซีสะ เอาถือให้แน่
มาตรวจนะครับโอเคเอา
หาเงินให้เราก่อน
ได้ซื้อโทรศัพท์มาแล้ว โทรศัพท์มาเนี่ยก็สิมาแล้วบัดนี้ฮะ เอาหาเราเนาะ
พ่อว่าผมบ่ได้สิได้12 ล้านเนาะ
โอ้ก็พอแล้วเนาะ
เอ้ไอ้ผมนะพ่อ
โอ้เสียละเงิน
ให้ผมก่อนเนาะพ่อเดี๋ยวพ่อยังเอาเงิน
โอ้พอออกรถใหม่ ให้พ่อซะ
เห็นอยู่
เนาะให้เราซาเราเห็นรถตู้เราซื้อรถตู้เรา
ผมเอารางวัลที่2อะไรพ่อ
ฮะ ซื้อหลายละลอตเตอรี่มันพ่อละ
จะซื้อถ้าเก่าหา12 ใบแล้ว
เฮงเฮงรู้ทั้งในทั้งในหอดครับเลย
เอา
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ543มีบ่ ถ้ามีก็เอาบ่มีก็บ่เอา
ที่3
เนี่ยว่าเก่าเนี่ย เก่าไปเนี่ย
543ก็โทษ ครับมาเร็วมากเลยมัน พูดได้ ผมมีเงินดอกไม่แต่กับโทรศัพท์ โอ้ยฮอน เฮ็ดนาละแบะมือแพ่แม่แพ่แม่ จักบาทค่าเสือ เบอร์หยัง
เบอร์ XL อ่ะ
ขอบคุณมาก
เอามาแลกกัน
อยู่ในรถเดี๋ยวมาให้
โอเคขอบคุณค่ะ
โอ้ยไปไทยก็พอตำบักหุ่งห้าแดกดัก ไปไทยก็พอแต่ตำบักหุ่งก็ข้าวปุ่น ทายออกจะเป็นเส้นแล้ว กินกินลงไป กิน กินลงไป กินจนย่างไม่ได้พุละ เออ ปาดเป็นตะแสบให้ น้ำได้ไหนเลย อ้าวขอบคุณบ้านฮักวรชัยนะครับ พี่แต่ผู้สาวซับน้อยพี่น้อง เออแสบกันมันบ่เลือตำหุ่งดอกแสบมัน ครับพี่น้องพอกันไหมครับพี่น้องครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เดี๋ยว
กำลังสิเฮ็ดแกงหน่อไม้กับข้าวกล่องค่ะ
โอเคโอเคโอเค อันที่ว่าอันนั้นใช่ไหม
แม่นค่ะสิเฮ็ดแกงหน่อไม้กับข้าวกล่อง
สุดยอดสุดยอด จัดไปจัดไป ได้เสื้ออีกหนึ่งตัว อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ